การออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยปวดไหล่ ข้อไหล่เป็นข้อที่มีความสำคัญต่อการทำกิจวัตรประจำวัน เป็นข้อที่สามารถเคลื่อนไหวได้ทุกทิศทาง และมีความคล่องตัวสูง หากข้อไหล่เกิดการบาดเจ็บ จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก
วันนี้เรามีท่าบริหารสำหรับท่านที่มีปัญหาปวดไหล่ ซึ่งเป็นอีกวิธีที่จะช่วยให้ท่านกลับมาใช้ข้อไหล่หรือแขนได้ตามปกติ
ท่าที่หนึ่ง ท่าหมุนข้อไหล่ ยืนก้มหลังลงเล็กน้อย อาจใช้มืออีกข้างจับโต๊ะเพื่อช่วยพยุงตัว แล้วปล่อยแขนห้อยลงตรงๆ ค่อยๆหมุนแขนเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา ยี่สิบ รอบ พักหนึ่งนาที แล้วหมุนแขนเป็นวงกลมทวนเข็มนาฬิกาอีก ยี่สิบ รอบ ท่าที่สอง ท่าเคลื่อนไหวไหล่ทุกทิศทาง ยกแขนไปด้านหน้า ข้อศอกเหยียดตรงจนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ยกแขนไปด้านหลัง ข้อศอกเหยียดตรงจนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ยกแขนไปด้านข้าง ข้อศอกเหยียดตรง กางแขนออกด้านข้างจนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วหุบแขนลงจนแนบลำตัว ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง หุบแขนแนบลำตัว งอศอกตั้งฉาก ให้มือชี้ไปด้านหน้า แล้วหมุนไหล่ให้แขนบิดหมุนออกด้านข้างจนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วหมุนไหล่เข้าหาลำตัวจนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สาม ท่านิ้วไต่ผนัง ยืนหันหน้าเข้าผนัง เอามือวางที่ผนัง แล้วใช้นิ้วไต่ผนังขึ้นไปเรื่อยๆ จนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ระวังอย่าเขย่งหรือเอียงตัว ยืนหันข้างเข้าผนัง เอามือวางผนัง แล้วใช้นิ้วไต่ผนังขึ้นไปเรื่อยๆ จนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ระวังอย่าเขย่งหรือเอียงตัว ท่าที่สี่ ท่าใช้ผ้าถูหลัง ให้ผู้ป่วยจับปลายผ้าไว้ที่ด้านหลัง โดยใช้แขนข้างที่ไม่ปวดอยู่ด้านบน แขนข้างที่ปวดจับปลายผ้าอยู่ด้านล่างในท่าไขว้หลัง แล้วใช้แขนด้านที่อยู่บน ออกแรงค่อยๆดึงผ้าขึ้นจนสุดการเคลื่อนไหว ของข้อไหล่ที่ปวด นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วค่อยๆปล่อยลงช้าๆ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่ห้า ท่ายืดแขนบนโต๊ะ ให้ผู้ป่วยนั่งหันหน้าเข้าหาโต๊ะ วางแขนแล้วยืดออกไปด้านหน้า แล้วโน้มตัวลงเลื่อนแขนไปบนโต๊ะจนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ให้ผู้ป่วยนั่งหันข้างเข้าหาโต๊ะ วางแขนแล้วยืดออกไปด้านข้าง แล้วโน้มตัวลง เลื่อนแขนไปบนโต๊ะจนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง
ด้วยความปรารถนาดีจากคลินิกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลขอนแก่นราม